เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็วนะครับ เร็วกว่าเมื่อวาน เร็วกว่าเพื่อน เร็วกว่าใครๆ แต่ความเร็วไม่เคยสำคัญเท่าความต่อเนื่อง ขงจื๊อนะครับ เป็นนักปราชญ์ผู้เปลี่ยนแปลงแนวคิดของผู้คนทั้งประเทศจีน ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้วิ่งลัด และไม่ได้หวือหวา แต่เขาไม่เคยหยุดเดิน เขาเคยกล่าวว่า "It does not matter how slowly you go as long as you do not stop" ซึ่งแปลว่าไม่สำคัญว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหนตราบใดที่คุณไม่หยุดเดินนั่นเอง เพราะเขารู้ว่าชัยชนะไม่ใช่ของคนที่เร็วที่สุด แต่เป็นของคนที่ไม่เลิกเดินกลางทาง บางคนวิ่งไว แต่บางคนหมดแรงไปก่อนเส้นชัย บางคนเดินช้า แต่เดินทุกวันจนถึงในที่สุดครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณกำลังเปรียบเทียบความเร็วของตัวเองกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า และคุณกำลังคิดจะเลิก เพราะว่าคุณเดินช้ากว่าคนอื่นไหมนะครับจำไว้นะครับว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งสปรินต์แต่มันคือการแข่งมาราธอนแบบไม่ถอยนั่นเอง สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากขงจื๊ออย่าหยุดแม้จะเหนื่อย แม้จะล้มและแม้จะช้า เพราะทุกก้าวที่คุณยังเดินอยู่ มันคือการเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่าคนที่หยุดไปแล้ว เหมือนนักปราชญ์ที่ไม่ได้เปลี่ยนโลกในวันเดียว แต่เปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยการเดินช้าแต่มั่นคง ทั้งหมดนี้เริ่มจากการไม่หยุดเดินครับ
บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา